ตลาดหุ้นไทยจะเป็นยังไงนะครับ มีหุ้นตัวไหนน่าสนใจยังไงบ้างนะครับ สัญญาณทางเทคนิคนะครับ วันนี้
ครับ
เราจะไปสอบถามจากคุณอภิวัฒน์นะครับ ทวีสิริเวชนักวิเคราะห์ทางเทคนิค บริษัทหลักทรัพย์ลิเบเรเตอร์จำกัดหรือโคบาสนั่นเอง สวัสดีครับโคบาส
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อ้อพี่โจ้
สวัสดีครับ
คุณบาสครับ
ครับสวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ ครับแหมวันนี้ดูดูภาพรวมของตลาดหน่อยนะครับผม
อืม
<laughs> จะหลุดพันสี่ร้อยจุดหรือเปล่าครับเนี่ย
ก็ต้องบอกว่าตัวดัชนี SET Index วันนี้เนี่ยชะลอตัวลงระยะสั้นนะครับหลังจากที่
อืม ครับ
ครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยฟื้นตัวมาได้ค่อนข้างดีนะครับคือในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยฟื้นตัวได้มาค่อนข้างแบบเอ่อผ่าน
ครับ
bottom ต้องบอกว่าผ่าน bottom ไปแล้ว
อืม
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเกิดการแรงขายลงมาทำให้ตัวดัชนีย่อตัวลงมาเล็กน้อย
ครับ
ครับ
แต่เรายังไม่ได้กังวลมากนักนะครับเนื่องจากตัวดัชนี
อืม
SET Index เนี่ยยังคงสามารถยืนเหนือระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้นะครับ
อืม
ถ้ายังยืนเหนือระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้เนี่ย ก็ยังคงรักษารอบการฟื้นตัวในครั้งนี้ อย่าหลุด หนึ่งพันสี่ร้อย แค่นั้นพอครับถ้า
ครับ
ครับ
ถ้าไม่หลุด หนึ่งพันสี่ร้อย อ่ะ ผมยังมองว่าตัว SET Index เนี่ยยังมีโอกาสที่ได้เห็นการย่อเพื่อสะสมกำลังและเตรียมที่จะปรับตัวขึ้นใหม่ครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าตรงฐานบริเวณ หนึ่งสามหกห้า หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ เนี่ย เรามองเป็น bottom ของรอบนี้แล้วนะครับซึ่งตัว
อืม
SET Index เนี่ยกำลังอยู่ในรอบของการกลับตัวอยู่ แต่ว่าการกลับตัวเนี่ยอาจจะทำไม่ดีนะ ตอนแรกเนี่ยผมมองว่าถ้าอยากให้ดีเนี่ยมันไม่ควรจะติดลบสักเอ่อมีวันติดลบที่มาสวนอย่างนี้นะครับ แต่ว่าโอเคถ้ามันติดลบสวนอย่างนี้เนี่ยมาวันหนึ่งเนี่ยก็อย่าหลุด
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วกันนะครับ ถ้าหลุด หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยต้องชะลอการลงทุนแล้วก็ว่ากันใหม่
ครับ
แต่ว่าถ้ายังไม่หลุดยังสู้ได้ครับ
ครับ
อืม ครับผม
แล้วมีหุ้นแนะนำไหมครับโค้ชบาสครับ
เอ่อหุ้นแนะนำวันนี้เนี่ยเราเลือกตัว SAWAD เข้ามานะครับ
โอ้
อืม
สำหรับตัว SAWAD เนี่ยราคายอมรับนะว่าเป็นลักษณะการย่อตัวลงมาในระยะสั้น แต่ว่ามันลงมาแตะแนวรับนะครับ เส้น neckline พอดีนะครับที่บริเวณ
ครับ
สี่สิบห้า บาท
อืม
ตรงนี้เนี่ยเอ่อตัว SAWAD เนี่ยต้องบอกว่าภาพโดยรวมเนี่ยเป็นลักษณะการกลับตัวในรอบใหญ่นะครับ รอบรอบของการกลับตัวตัว SAWAD เนี่ยเป็นลักษณะเขาเรียกว่าในทางที่เขาเรียกว่าเป็น triple bottom คือฐานสามฐานที่บริเวณ
ครับ
สี่สิบจุดเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้มัน break สี่สิบห้า ขึ้นมาได้ แล้วก็ล่าสุดเนี่ย <coughs> ย่อตัว pull back ลงมานะครับ ก็เป็นจังหวะในการเข้า trading ในรอบที่ดีนะครับ มีโอกาสที่ได้เห็นการฟื้นตัวที่บริเวณนี้ เพื่อกลับไปหาแนวต้านบริเวณ สี่สิบเจ็ด บาทใหม่ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จุด stop loss เราให้ สี่สิบสาม บาทนะครับ
อืมครับผม
อืม
ครับ
มีตัวเดียวเหรอครับ มีอีกไหมครับ ที่แนะนำ
ก็ จริงๆเนี่ยเอ่อตอนแรกเนี่ยผมก็เล็งๆพวกแบบกลุ่มที่ยังคงดีๆแนวโน้มยัง
อืม
ครับ
เด่นๆนะครับก็อย่างบำรุงราษฎร์ย่อลงมาก็น่าเล่นนะครับเมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้เริ่มเห็นแรงซื้อกลับขึ้นมาดังนั้นเนี่ยนะครับใครจะเล่นสาย
ครับ ครับ ครับ
trading เก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยผมมองว่าก็เป็นจังหวะที่ดีเหมือนกันนะครับก็โซนแนวรับด้านล่างเนี่ยแถวสองร้อยสี่สิบแปด
อืม
สองร้อยสี่สิบเนี่ยตรงนั้นเนี่ยรับได้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่ได้เห็นการฟื้นตัวกลับขึ้นไปนะครับเพื่อรักษารอบการแกว่งตัวบำรุงราษฎร์เนี่ยยอมรับนะว่าพักตัวแต่ว่าถ้าย่อลงมาลึกๆน่าซื้อเช่นเดียวกันนะครับ
ครับพวกทีมหุ้นผมประกอบการไตรมาสสามนะครับเพราะว่าปลายสัปดาห์นี้ต้นสัปดาห์หน้าจะทยอยประกาศอีกหลายบริษัทเลยนะครับผมโคบาสมีมีแนะนำตัวไหนบ้างหรือเปล่าครับที่ดูแล้วแบบว่าแนวโน้มไตรมาสสามน่าจะออกมาดีแล้วก็อาจจะต่อเนื่องไปที่ไตรมาสสี่เลยก็ได้ครับ
ก็ถ้า ถ้าดูในมุมเทคนิคนะในเทคนิคเนี่ยผมยังชอบตัวที่แนวโน้มยังไม่ยังไม่เสียยังไม่เสียนะครับคือที่ยังยังคงโอเคอยู่นะครับคือแบบ
อืม ครับ ครับ
ครับ
ยังรักษารอบการการแกว่งตัวในในภาพใหญ่ไว้ได้นะครับอย่างที่จะประกาศเนี่ยก็ตัวตัวที่แบบน่าสนใจน่าสนใจนะครับก็จะมีตัว บี ซี พี บางจากอย่างเงี้ยบางจากผมก็ชอบนะที่แบบ
อืม ครับ
ยังคงแนวโน้มดูดีแล้วก็
อืม
ส่วนกลับตัวในภาพใหญ่เลยเนี่ย เราเรามองไว้นะที่จะประกาศ ตัว วันพุธนี้นะครับเช่นเดียวกันคือตัว จี ซี นะครับปตท
ครับ
จี ซี เนี่ยก็เรามองว่า จี ซี เนี่ยภาพใหญ่กลับตัวเลยนะกลับตัวในภาพใหญ่เลยนะคือคือรอบนี้เนี่ยทรงตัวได้ดี
อืมครับ
โอ
มากนะครับคือทิศทางโดยรวมยังคงเป็นบวกนะครับก็มีโอกาสขึ้นทดสอบรอบนี้เนี่ยแนวต้านถัดไปเนี่ยคือสี่สิบบาทนะมีโอกาสที่ได้เห็นการขึ้นแต่
้ครับ ครับ โอ้
ระดับสำคัญในรอบนี้ส่วนตัวที่แบบ ที่ผมยังยังที่แบบยัง เรียกว่าได้ว่าแบบย่อลงมาน่าซื้อนะครับคือแบบตัวที่เด่นๆเนี่ยอย่าง
ครับ
ดับเบิลยู เอช เอ อย่างเงี้ยที่จะประกาศในวันพฤหัสนี้นะครับก็ ถ้าย่อลงมาลึกๆก็น่าซื้อเช่นเดียวกันนะครับมีอีกตัวหนึ่งก็
ครับ
บี ซี เอช อย่างเงี้ยนะครับที่ยังทรงยังดีเนี่ยคือคือนักเทคนิคเนี่ยเรายังชอบหุ้นที่ไม่ได้
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ฟื้นมาโซนล่างแบบวันสองวันนะครับคือเราเรายังชอบหุ้นโซนบนมากกว่าที่ยังยังแนวโน้มยังแข็งแข็งพวกนี้
ครับ
อืม
เนี่ยเล่นได้นะครับก็ยังคงแนะนำว่าแบบ
ครับ
แนวโน้มยังคงรักษาตัวได้ดีไว้อยู่นะครับ
ครับผมครับมีนักลงทุนถามหุ้น
ครับ ครับ
ที พี ไอ พี พี เข้ามานะครับก็บอกว่าทุนอยู่ที่ สามจุดเก้าหนึ่ง บาทนะครับผม แหมจะลงดอยได้ได้เมื่อไหร่ครับเนี่ย
โอ้
โอ้
ทุนอาจจะสูงไปนิดนึงนะนักลงทุนนะครับ
ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าติดอยู่สูงเนี่ย
อืม
ผมให้แนวถัวเฉลี่ยรอบนี้นะครับจริงๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็ดาวไซด์เนี่ยค่อนข้างจำกัดแล้ว เทรนด์เนี่ยถ้าถามว่า ปีปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยคือคือปีที่แล้วสองปีที่แล้วเนี่ยแนวโน้มเป็นขาลงแนวโน้มเป็นขาลงนักลงทุนน่าจะติดตอนตอนช่วงนั้น
ครับอืม
ส่วนปีนี้เนี่ยปีนี้เนี่ยเทรนเนี่ย ออกข้างแล้วออกข้างเริ่มเริ่มไม่ลงแล้วเริ่มไม่ลงดังนั้นเนี่ยถ้าติดอยู่สูงผมแนะนำนะเอ่อให้ถัวเฉลี่ยแถวบริเวณแถวเนี่ยครับ
ครับ
สามจุดสองหก สามจุดสองสี่ ตรงนี้เนี่ยเป็นด่านแนวรับสำคัญที่แบบราคาลงมาย้ำหลายรอบมาก ต้องบอกว่าหลายรอบมากจริงๆแล้วไม่หลุดนะครับดังนั้นเนี่ยก็มีลุ้นการกลับไปทดสอบแนวต้าน
ครับ
สามจุดสามแปด ถึง สามจุดห้าศูนย์ แต่ว่าถ้าถามว่าโอกาสจะกลับไปทุนเดิมของนักลงทุนเนี่ย อาจจะต้องใช้ระยะเวลาอีกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ครับ ครับโค้ชบาสครับ นักลงทุนถามเข้ามาสองตัวครับ ระหว่าง เอส ซี บี กับ จี พี เอส ซี จะลงทุนตัวไหนดีครับ
อ๋อทั้งคู่เนี่ยต้องบอกว่าแนวโน้มเนี่ยในภาพใหญ่นะครับไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีเลยนะครับทั้ง
อืม
เอสซีบี
ครับ
และ จี พี เอส ซี นะครับก็ จริงๆเนี่ยอย่าง เอส ซี บี เนี่ย ตัว เอส ซี บี นะครับถ้าถ้าให้เลือกเนี่ยผมผมผมรอผมรอ เอส ซี บี ดีกว่า เอส ซี บี เนี่ยมันจะเจอฐานแนวรับถามว่าสำคัญเท่าไหร่ขอต่อราคานะรอไป
ครับ
ครับ
ลองด้านล่างเลยด้านล่างเลย เอส ซี บี เอส ซี บี ล่าสุดยืนหนึ่งร้อยบาทไม่ได้ซึ่ง
อืม
ก็ไม่ค่อยดีในระยะสั้นแต่ว่ามันจะมีด่านแนวรับสำคัญที่หลายคนมองไว้ที่หลายคนมองไว้คือ
อืม
เก้าสิบสอง บาทอยากให้ไปรอตรงนั้นนะครับก็ตรงนั้นเนี่ยจะปลอดภัยมากกว่านะครับ
ครับ ครับ
อืมครับ
แล้วตัว เอส เจ ดับเบิลยู ดี ครับ กราฟสวยไหมครับ
ตัวนี้เฉยๆครับตัวนี้ก็ไม่ต้องบอกว่าเทรนด์เนี่ยไม่ยังไม่ดีนะยังไม่ดีแต่ว่า
อืมครับ
ตอนมันกลับขึ้นมายืนสิบสองบาทได้ผมผมผมมองว่าโอเคเริ่มเริ่มดีในระดับหนึ่งแต่ว่าล่าสุดเนี่ยหลุดมาอีกแล้วดังนั้นเนี่ยต้องต้องปล่อยไปก่อนปล่อยให้ราคาสร้างฐานให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับคือแนว รับรอบนี้คือบริเวณสิบเอ็ดบาทอย่าให้หลุดนะครับผมมองว่าอย่าอย่าพึ่งดีกว่าครับใจเย็นๆครับสำหรับตัว
ครับ
เอส เจ ดับเบิลยู ดี นะครับ
ครับ
ถ้าอยากเก็งกำไรก็แถวสิบเอ็ดบาทหลุดสิบเอ็ดบาทเลิกเล่นครับ
ครับผมครับมีนักลงทุนเอ่อเขาเมาส์มาเกี่ยวกับเรื่องของ
อืม
เอ โอ ที นะครับผมแหมเหมือนมันจะลงลงหรือเปล่าครับโค้ชบัส
เอ โอ ที เนี่ยเอ่อเทรนด์เนี่ยมันภาพใหญ่ต้องบอกว่าต้องยอมรับก่อนว่ามันมันเสียลงมาแต่ว่ายังไม่ถึงกับ
อ่าครับ
อืมครับ
ขั้นขาลงนะ
ครับครับ
ผมยังมองว่าเป็นลักษณะการ sideway ออกด้านข้างนะครับสำหรับ
อื ม
ตัว เอ โอ ที นะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเวลาเล่นรอบการ sideway เนี่ยสำหรับตัว เอ โอ ที เนี่ยจังหวะในการเล่นนะครับก็ให้แนะนำว่ารอย่อรอย่อแนวรับสำคัญสำหรับตัว
ครับ
เอ โอ ที เนี่ยจะอยู่ที่แถวบริเวณหกสิบหกบาท
อืม
ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นจังหวะในการเข้าซื้อที่ดี
ครับ
ตอนนี้ rebound ขึ้นมานะครับแถว หกสิบแปดจุดสองห้า เนี่ย
ครับ
ก็อาจจะมีการย่อสั้นผมให้สองแนวรับในการเข้าซื้อนะครับ หกสิบเจ็ดจุดสองห้า ถึง หกสิบหก บาทเล่นได้ครับแต่ว่าขอต่อราคานะ
อืม
อืมอืมนะครับผมอ่ะ
ครับ ค่ะ ครับเห็นอ่าตัว ที ที บี ครับเห็นราคาย่อลงอย่างนี้แนวรับอยู่ที่เท่าไหร่ครับโค้ชบาสครับ
ที ที บี เนี่ยจริงๆเนี่ยเราให้แนวรับสำคัญไว้อะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสี่ หนึ่งจุดหกห้า
ครับ
มันหลุดลงมาแล้วดังนั้นเนี่
อืม
อืม
ยต้องขยับแนวรับลงมานะครับซึ่งแนวรับถัดไปสำหรับตัว ที ที บี เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเจ็ด
ครับ
ถามว่าย่อมารอบนี้รับได้ไหมรับได้ไม่กลัวเหมือนกันแต่ว่าเช่นเดียวกันนะครับขอต่อราคานิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้เราได้เปรียบในเชิงราคาในการเทรดนะครับก็ บิดรอไว้ได้ครับ หนึ่งจุดห้าเจ็ด ตรงนั้นเนี่ยผมมองว่ารับเล่นรอบได้ทางในทางเทคนิคเป็นเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันด้วยนะครับก็เป็นโซนที่หลายคนเนี่ยเฝ้าดูไว้นะครับก็
ครับ
หนึ่งจุดห้าเจ็ด ครับสำหรับตรง ที ที บี รอบนี้ ลงมาเล่นได้ครับ
ครับครับโค้ชบาสครับคุณกรภพอ่าถามตัว เค ดับเบิลยู ไอ ว่ามี story อะไรแล้วก็เห็นราคาวันเนี้ยขึ้นมาค่อนข้างสูงนะครับผม ราคาเนี้ย เข้าได้อีกไหมครับหรือว่าต้องรอ
ที ทีบี อ่า
รอย่อก่อน
ครับคือ วันนี้เนี่ยขึ้นมาพร้อมกับวอลลุ่มที่ต้องบอกว่าแน่นแน่นเลยทีเดียวนะครับคือทิศทางเนี่ยกลับมาดูดี
ครับ
เอ่อในระยะสั้นต้องบอกว่าในระยะสั้นแต่อย่างไรก็ดีแต่อย่างไรก็ดีเรายังมองว่าเป็นการเด้งในรอบสั้นเท่านั้นนะครับคือ
อืมครับ
คือมันทำท่าจะกลับตัวก็จริงนะแต่ว่า ถ้ายังไม่ผ่านแปดสิบสตางค์เนี่ย ในทางเทคนิคยังถือว่าเป็นการเด้งเพื่อลงต่อมันจะเหมือนรอบที่ผ่านๆมานะครับ เค ดับเบิลยู ไอ ทำอย่างเงี้ยมาตลอดนะครับคือ
ครับ
บวกวันสองวันให้นักลงทุนตื่นเต้นแล้วก็ชะลอตัวลงซึมตัวลงต่อเนื่องเลยทีเดียวเรายังมองเป็นภาพนั้นมากกว่านะครับว่าเอ่อการการเด้งของตัว เค ดับเบิลยู ไอ เนี่ยยังเสี่ยงที่ว่า เป็นลักษณะที่ว่ามีโอกาสที่ถ้าถ้ามันจบเมื่อไหร่มันจะเป็น sideway down แบบต่อเนื่องทันทีดังนั้นเนี่ยใครเล่นตามโมเมนตัมระยะสั้นเนี่ยต้องออกให้เร็วนะออกให้เร็วรอบนี้คือแบบเอ่อเด้งขึ้นมาถ้ากำไรแล้วเนี่ยก็ต้องออกให้ให้ไวหน่อยนะครับอย่าอย่าปล่อยให้มันซึมตัวลงถ้ามันถ้าตัว เค ดับเบิลยู ไอ เนี่ย มันซึมมันออกข้างแล้วซึมตัวลงเมื่อไหร่เนี่ยตอนนั้นต้องเลิกเล่นแล้วครับ
อื
ครับผมครับครับมีหุ้นเอเชียนนะครับผมก็
มครับ
บอกว่างบจะไหว พอรับได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าเห็นตัวของ ที ยู อะเริ่มฟื้นตัวละ แม่กับลูกครับผม
ทางเทคนิคยังไม่ชอบนะทางเทคนิคยังไม่ชอบนะครับคือเอ่อก็มี
อืม ครับ
divergence ให้เห็นก็ลุ้นกลับ
ครับ
ครับ
ตัวได้แต่ว่า เอ่อทิศทางในภาพหลักโดยรวมของตัวเนี่ย คือยังเป็นแนวโน้มของขาลง
โอ้โห
ยังเป็นแนวโน้มผมยังไม่อยากให้สวน
อืม
อืม
แนวโน้ม
ครับผม
นะครับผมยังไม่อยากให้สวนแนวโน้มเนื่องจากราคาทิศทางเนี่ยยังคงดูแย่อยู่นะครับคือโอกาสในการทำโลใหม่เนี่ยยังมีค่อนข้างสูงมีโอกาสหลุด หกจุดหนึ่งเพื่อไปทำโลใหม่ด้วยนะครับก็รอบนี้ยังเรายัง
โอ้
ยังรอการฟอร์มตัวของราคาที่มันดีกว่านี้ ตอนนี้ยังยังบอกไม่ได้ว่ามันมันผ่าน bottom นะครับ เพราะว่า
ครับ
อืม
ทิศทางมันยังไม่ค่อยดีดังนั้นเนี่ยเลี่ยงได้เลี่ยงไปก่อนครับตัวนี้
ครับ
อืมครับ
อืมครับผม
ครับแล้วตัวแบมอะครับผมจะลงลึกไปถึงไหนนะครับ
โหแบมนี่ all time low เลยครับ คือแบบ
โอ
ครับ
้
เอ่อในทางนี้คือเป็นลักษณะทำ
อืม
low จุดต่ำสุดใหม่ของประวัติศาสตร์ของมัน
อืมครับ
นะครับ ดังนั้นเนี่ย จริงๆเนี่ยคือคือ ทางเทคนิคเนี่ยแนวรับด้านล่างเนี่ยมันโล่งมันโล่งซึ่ง
อืมอืม
ซึ่งเราบอกไม่ได้ว่ามันจะลงไปถึงเท่าไหร่ แต่ถามว่าโอกาสในการลงต่อเนี่ยมีค่อนข้างสูงอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นการทำโลใหม่ต่อเนื่อง ก็ถ้าวางแนวรับจิตวิทยาถัดไปเนี่ยจะอยู่ที่แถว แปด บาท ดังนั้นเนี่ยตัวแบมอย่าพึ่งเข้าสวน ผมแนะนำว่าอย่าไปพึ่งเข้าสวน
ครับ
ให้รอราคาตั้งฐานให้เสร็จเรียบร้อยก่อน เข้าไปเทรดจะดีกว่า ตอนนี้ปล่อยให้มันไหลไปเรื่อยๆครับ ปล่อยให้เทรนด์เนี่ย
อืม
มันยังอยู่ในรอบของการลงอยู่ ดังนั้นเนี่ยปล่อยให้มันลงไปเรื่อยๆครับ อย่าอย่าเพิ่งไปสวนราคามันนะครับ ทิศทางยังดูแย่ยังไม่เอาครับ ตัวนี้เล่นตัวอื่นดีกว่าครับ
ครับ ครับอ่าโค้ชบาสครับขอแนวโน้มตัว เค ซี อี หน่อยครับ
โอ้ตัวนี้ดีครับ ตัวนี้แข็งแกร่งนะครับ
อืม
ตัวนี้แบบใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ คือขึ้นสวน ขึ้นมาในรอบนี้เนี่ย เมื่อเมื่อวานนี้ตัว เค ซี อี เนี่ยทะลุทำไฮใหม่ในรอบกว่าเกือบหนึ่งปีนะครับ แล้วก็วันนี้เกิดการย่อตัว pullback ลงมานะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าว่าไปตามภาพใหญ่เนี่ยสวยอยู่แล้ว สวยดูดีเลยโอเคเลยนะครับ แต่ว่าโอเคระยะสั้นเนี่ยมันขึ้นมาชนใกล้ใกล้แนวต้านแถว ห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบแปด บาทอาจจะได้เห็นการย่อตัวระยะสั้นเกิดขึ้นได้
ครับ อืม
แต่ว่าถ้าย่อลงมาลึกๆ
ครับ
น่าซื้อครับ จุดไหนที่น่าซื้อก็คือแถวบริเวณ
อืม
ห้าสิบสาม บาทกับ ห้าสิบ บาท
ครับ
ตรงนี้เนี่ยน่าซื้อสำหรับตัว เค ซี อี ใช้ได้ครับตัวนี้
อืม
ครับ
ครับผมครับแล้วหุ้นในกลุ่มสื่อครับมีนั้นคุณถามมาระหว่างเอ่อ บี อี ซี แพรม บี
ก็วันตัววัน
นะครับแล้วก็วัน นะครับผมสามตัวนี้
ถ้าสามตัวนี้เนี่ย
ครับ
ตัวตัว บี อี ซี เนี่ยนะครับ คือแนวโน้มเนี่ยมันยังแย่อยู่ มันมันเด้งเด้งขึ้นมาได้นะครับเล็กน้อย
อืม ครับ
แต่ว่าที่น่าสนใจเนี่ยผมมองว่าตัว Plan B Plan B จะดีกว่านะครับ Plan B เนี่ยมันเจอแนวรับฐานสำคัญนะครับที่แถวบริเวณเอ่อ
อืม
เจ็ดจุดเจ็ด นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นด่านแนวรับเล่นรอบที่ดีนะครับวันกับ บี อี ซี เนี่ยจะคล้ายกันคือแนวโน้มยังไม่ดี แนวโน้มดีๆเด้งเด้งมาในรอบสั้น อย่างนี้ไม่เอา อย่างนี้ยังไม่เอานะครับ
ครับ
คือยังไม่ไปเบสว่ามันเป็นจุดกลับตัวของรอบนะครับ เพราะว่าทิศทางยังดูแย่อยู่ แต่ว่าถ้าถามว่าตัวไหนตัวไหนดีที่สุดในสามตัวนี้ผมผมขอไปที่ตัวแผน B นะ แผน B เนี่ยมันเจอแนวรับนะครับสำคัญมากไม่หลุดรอบนี้คือ
อืม
เจ็ดจุดเจ็ด นะครับ ถ้าถ้ายืน เจ็ดจุดเจ็ด เจ็ดจุดแปด ได้เนี่ยผมก็มองว่ายังลุ้นฟื้นตัวกลับนะครับคือเทียบกันแนวโน้มเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าแผน
ครับ
B ดีที่สุดครับ
อืม
อืม ครับ
ครับอ่าโค้ชบาสครับแล้วตัว เอ็กซ์ โอ อะครับผมทางทางเทคนิคนี่เสียทรงหรือยังครับ
เสียทรงครับ เสียทรงตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วครับ คือลงมาพร้อม
อ๋อครับ
volume แน่นๆนะครับ คือเป็นลักษณะที่ว่าหลุดระดับ ยี่สิบแปด บาทลงมา ดังนั้นเนี่ยตัว เอ็กซ์ โอ เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นการเข้าสู่รอบของการพักตัวปรับฐานนะครับ คือหลุดระดับ สามสิบ บาทมาลงหลุดระดับ ยี่สิบแปด บาท เขาเรียกว่าเป็นการทำ lower low นะครับ คือทำ low ใหม่ของรอบ
อืมครับ
ดังนั้นเนี่ยตัว เอ็กซ์ โอ เนี่ยให้ไปรอด้านล่างด้านล่างแค่ไหนนะครับ ก็คือโซน sideway เดิมของมันที่เคยทำไว้คือแถวบริเวณ ยี่สิบสี่ บาท ตรงนั้นเนี่ยถ้าย่อลงมาลึกๆ ก็ ก็น่า น่าเก็งกำไรเด้งกลับนะครับ
อืมครับ แล้วตัวอ่าโฮมโปรครับผมยังเก็บได้ไหมครับ
โฮมโปรจะเหมาะกับนักทุนที่สะสมเล่นรอบถืออ่า
ครับ
เล่น เล่นภาพใหญ่มากกว่าครับ trading อะไรระยะสั้นเนี่ยตัวโฮมโปรยังไม่ค่อยดีนะ แต่ว่าเอ่อที่น่าสนใจที่น่าสนใจคือมันเริ่มหยุดลง มันเริ่มหยุดลงนะครับ
อืมครับ
คือลงมาค่อนข้างมาก downside เนี่ยจำกัด แล้วกำลังฟอร์มฐานทางเทคนิคเขาเรียกว่าเป็น double bottom นะครับที่บริเวณ
อืมครับ
อืม
สิบเอ็ดจุดหก แล้วมี divergence เป็นสัญญาณ bullish divergence กับ อาร์ เอส ไอ ให้เห็นนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยตัว Home Pro เนี่ยขออย่างเดียวนะครับ ขอรอผ่านแนวต้าน สิบสองจุดหนึ่ง ให้ได้
อืม
อืม
ผ่านได้ยืนยันรอบการกลับตัวครับ
ครับผม ครับเงินติดล้อนะครับไตรมาสสามกำไรพันล้านโต
ครับ
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนักลงทุนบอกว่ายังพอเล่นได้อยู่ไหมครับผม
ได้ครับ ตัวติดล้อใช้ได้ครับ
อืม
ตัวติดล้อถือว่าโอเคนะ ผมมองว่าการขึ้นมาในรอบนี้เนี่ย
อืมอืมอืม
เอ่อ ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ สำหรับตัวติดล้อเนี่ยขึ้นมายืนเหนือระดับแนว แนว แนวที่มันเคย เคยเป็นแนวต้านไฮเดิมคือ ยี่สิบเอ็ด บาทนะครับก็
ครับ
เอ่อ ขึ้นมาแถวระดับ ยี่สิบเอ็ด บาทได้เนี่ย ก็เป็นลักษณะที่ว่า มัน มันรักษาทิศทางมุมต้านเชิงบวกได้ดี แม้ว่าระยะสั้นมันติดเนี่ย มัน มันชนแนวต้านมาหน่อยครับ ยี่สิบสองจุดสาม
ครับ
สำหรับวันนี้เนี่ย ก็เกิดการย่อตัวลงมา แต่ว่าอย่างไรก็ดี ย่อลงมาเก็งกำไรต่อได้ครับก็เรายังมองภาพใหญ่นะ
อืม ครับ
ถ้าให้ระยะเวลาตัวติดล้อเนี่ย ยังมองไปที่ ยี่สิบสี่ บาทนะครับก็
โอ้ครับ
อืม
ยังมีโอกาสที่จะได้เห็นการขึ้นแตะระดับดังกล่าวได้นะครับก็จังหวะย่อตัวก็เป็นจังหวะซื้อครับ
ครับ
ครับ
อืมครับผม
นี่ นักลงทุนถามมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมอ่ามีตัวกันกุลนะครับผมลงมาลึกอย่างนี้ยังไงต่อครับ
จริงๆรอก่อนครับ ตัวกันกุลใจเย็นๆครับ เอ่อ ถ้าอยากจะเล่นนะ กันกุลเนี่ยเริ่ม เริ่มย่อแล้ววันนี้นะครับถ้าอยากจะเล่นเนี่ย
ครับ
ผมแนะนำแถวโซน เอ่อ บริเวณ สองจุดสี่หก สองจุดห้าศูนย์
อืม
และตั้ง stop loss ที่ แกป นะครับ นักทุนจำได้ถ้า ถ้าตอนที่มันมีข่าวขึ้นมาเนี่ย สำหรับตัวกันกุลนะครับ คือมันเปิดแกปทิ้งไว้ที่ สองจุ จุดสามหก
ครับ
ถึง สองจุดสี่สอง นะครับตกแก๊ปตรงนั้นเนี่ยอย่าปิดนะ ถ้าปิดเนี่ยนะครับมันจะเสียเสียแนวโน้มทันที
อืม
ดังนั้นเนี่ยจะเอ่อแก๊ปตรงนั้นเนี่ยที่มีข่าวซื้อหุ้นคืนนะครับ คือทำให้เกิดแก๊ปตรงนี้ขึ้นมา ในทางเทคนิคเนี่ยอย่าปิดแก๊ปตรงนี้
อืม ครับ
ถ้าไม่ปิด กลับตัวครับ แต่ว่าถ้าปิดแนะนำว่าเลิกเล่นสำหรับตัวกันกุลนะครับ ก็ย้ำแก๊ปแนวแก๊ปอีกทีคือ สองจุดสามหก นะครับ อย่าปิดตรงนี้ครับ
ครับผมครับมีถามเกี่ยวกับเรื่องของเซเว่นเข้ามาด้วยครับ
ครับ
โอ้คอมเซเว่นช่วงนี้นักลงทุนต้องอดทนนิดนึงนะ
อืม
เพราะว่า
<laughs>
เทรนด์ไม่ค่อยดีเลย
อืม
นะครับเทรนด์ไม่ค่อยดีนะครับ
ครับโอ้
ก็ยังอยู่ในรอบของการซึมตัว แต่ถามว่าคอมเซเว่นเป็นขาลงขนาดนั้นไหมไม่ได้เป็นขาลงขนาดนั้นแต่ว่ารอบนี้มันเป็นอยู่ในรอบของการพักตัว
อืม ครับ ครับผม
คอมเซเว่นเนี่ยถ้าใครจะเล่นนะครับ ไปรอโซนด้านล่าง โซนด้านล่างนะครับ แถวบริเวณ ยี่สิบห้า บาท ตรงนั้นจะปลอดภัยมากกว่า ตอนนี้อยู่ในช่วงระหว่างทางของการลงอยู่ ยังมีโอกาสในการพักตัวลงได้ต่อนะครับ ก็ล่าสุดทำ low ใหม่ของรอบไปแล้ว แต่ว่าก็ยังมีแนวรับสำคัญด้านล่างนะครับ รอทดสอบอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาท ถ้าอยากจะรับไปรอด้านล่างครับ
อืม
ครับผมอืม
อ่าตัวต่อไปเลยนะครับผมตัว เจ มาครับจะไปต่อไหวไหมครับ
เจมาร์ทเนี่ยถ้าให้ระยะเวลาไปต่อได้นะครับในภาพหลักนะครับ
อืม
แต่ว่าโอเคระยะสั้นเนี่ยอาจจะมีการย่อสลับให้เห็นได้บ้างนะครับ จังหวะที่มันเด้งขึ้นมาแรงๆเนี่ย ผมก็มองว่าตัวเจมาร์ทเนี่ยเอ่อเริ่มเริ่มเห็นการสร้างฐานที่สูงขึ้นนะครับคือเป็นสัญญาณบวกในทางเทคนิคนะครับ แต่ว่ายังยังรอการกลับไปยืนเหนือเส้นสองร้อยแล้วก็ทำไฮใหม่นะครับ ก็เอ่อช่วงนี้ตัวเจมาร์ทในภาพหลักเนี่ย เป็น sideway ออกข้างนะครับ คือ คือก่อนหน้านี้ปีที่แล้วเนี่ยมันมัน downtrend ลงมาแล้ว แล้วก็เรามองว่า bottom ของตัวเจมาร์ทได้ผ่านไปแล้ว
อืม
นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เข้าสู่รอบ
ครับ
uptrend นะครับ คือตอนนี้ยังเป็น sideway ก่อนสะสมกำลังไปก่อนสำหรับตัวเจมาร์ทแต่ถ้าให้ระยะเวลาผมมองว่ามีโอกาสกลับไปได้ แต่ว่าต้องใช้ระยะเวลานิดนึงรอดูการฟอร์มตัวของมัน ช่วงนี้ก็ sideway ออกข้างไปก่อนครับ
อืมครับ
ครับผมครับมีถามเกี่ยวกับเรื่องของบ้านปูมด้วยครับว่าจะมีโอกาสกลับไปที่ แปดจุดสามศูนย์ บาทหรือเปล่าครับ
ยังครับ ตอนนี้เรายังไม่มองขนาดนั้นนะครับสำหรับ
อืม
อืม
สำหรับตัวบ้านปู บ้านปูเนี่ยมันมีแนวต้านด่านสำคัญนะครับ อยู่ที่บริเวณ แปด บาท
ครับผม
ถ้าเอาตัวเลขเป๊ะๆคือ แปดบาทห้า สตางค์นะครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยถ้าบ้านปูยังผ่านไม่ได้ นะครับ ยังมองว่ายังเป็นลักษณะการพักตัวชะลอตัว โอกาสในการพักตัวลงต่อยังมี ดังนั้นเนี่ยบ้านปูเนี่ยเทรนด์ก็ยังอ่อนแออยู่นะ ถ้ายังถ้ายังกลับมายืนแปด
ครับ
บาทไม่ได้ อย่าเพิ่งเข้าไปเล่นครับ
อ๋อครับผมอืม
ครับ อ่าต่อเนื่องกันเลยนะครับตัวกรุงไทยและตัวบางจากอะครับ
กรุงไทยเนี่ยใช้ได้ครับ ตัวกรุงไทยดีครับ สองตัวนี้ดีเลยนะ ทั้งกรุงไทยทั้งตัวบางจากถามมาเนี่ยใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ
ครับ
คือแนวโน้มยังคงเป็นขาขึ้นในภาพใหญ่นะครับ ตัวกรุงไทยจุดที่น่าเข้าซื้อครับ สิบแปดจุดหก ครับ สิบแปดจุดหก
อืม
ซื้อได้ย่อลงมาไม่กลัวครับ
ครับ
รอบนี้ถือว่าทิศทางยังดูดีก็เก็งกำไรระยะสั้นได้ส่วนส่วนบางจากเช่นเดียวกัน บางจากเนี่ยเราก็ชอบนะครับสำหรับตัวบางจากก็รอบนี้เนี่ยแนวโน้มยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะครับทิศทางยังคงดูดีนะครับเลยทีเดียวนะครับ ก็ตามรอบเนี่ยโอกาสในการขึ้นทำไฮใหม่ยังมีค่อนข้างสูง แต่บางจากเนี่ยอยากให้เล่นตอนมันย่อตัวนะ
ครับ
ครับ
เล่นตอนมันย่อตัว แล้วก็นักวิเคราะห์ของ Liberator พี่เซียงเราก็แนะนำซื้อด้วยนะ ตัวบางจากเป้าหมายอยู่ที่ สี่สิบแปด บาทครับ
อืม
อืมครับ
ครับ งั้นขออีกสองตัวนะครับผมปิดท้ายนะครับตัว บี กิม นะครับแล้วก็ตัว จี พี เอส ซี เป็นไงครับ
โรงไฟฟ้าช่วงนี้เนี่ยเอ่อเหมือนจะผ่าน bottom ไปแล้ว แต่ว่ายังไม่
ครับ
confirm รอบการกลับตัวในครั้งนี้นะครับบีกิมเนี่ยเอ่อวันนี้เนี่ยก็สองตัวนี้คล้ายๆกันครับบีกิมกับ จี พี เอส ซี คือเอ่อกำลังฟื้นตัวผ่าน bottom แต่ว่าเริ่มมีแรงขายลงมากลับลงมา
อืมครับ
บีกิมเนี่ยจุดที่น่าสนใจอีกทีหนึ่งคืออยู่บริเวณแถว ยี่สิบสอง บาทนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นฐาน low เดิมของรอบก่อนหน้าแล้วนะครับก็ถ้าย่อลงมาก็เป็นแนวแนวแบบ
ครับ
สะสมถัวเฉลี่ยที่ดีนะครับ จี พี เอส ซี ก็เช่นเดียวกันนะครับจี
อืม
พี เอส ซี จะมีโซน สี่สิบ บาทนะครับ คือดังนั้นเนี่ยในการต้องบอกว่าในการเล่นโรงไฟฟ้าเนี่ยนักลงทุนอย่าพึ่งอย่าพึ่งหวังเยอะ แต่ว่าถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้
ครับ
แต่ว่าเป็นลักษณะที่ว่าค่อยๆทยอยสะสมครับ
อืม
เพราะว่า
อืม
โรงไฟฟ้าเนี่ยตอนนี้คือเทรนด์ในภาพใหญ่มันไม่ค่อยดี แต่ว่าที่น่าสนใจคือ downside เนี่ยมันจำกัด
ครับผม
มันลงมาค่อนข้างเยอะมากนะครับ
อืม
อืม
ซึ่งทำให้โอกาสในการลงต่อเนี่ยมันมีน้อยเหลือน้อยแล้ว แต่ว่ามันยังไม่ได้กลับตัวขนาดนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยก็ต้องอดทนนะครับ กับการเอ่อเข้าไปในการถ้าจะแบบสะสมนะครับ คือเน้นเน้นเป็นสะทยอยสะสมมากกว่า ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ คือค่อยๆ
อืม
แบ่งเป็นไม้ๆเข้าไปนะครับ เพราะว่าเอ่อมันอยู่มันยังอยู่ในรอบการสร้างฐานอยู่ เราเรายังมองว่า ยังไม่ confirm ว่าผ่าน bottom นะครับ
ครับ โอเค
ครับผม
ครับ
ครับก็
มี
ตอนนี้ดัชนีนะครับก็
มีอีกไหม
อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปด จุดนะครับผม
อ่าครับ
นะครับยังไม่รู้ว่าวันนี้จะปิดลงกี่จุดคนบาสมองพรุ่งนี้ไว้อย่างไรบ้างครับเนี่ย
ก็ผมยังให้แนวสำคัญคือบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะครับก็ถ้ายังยืนได้ยังมีลุ้นการกลับไปทดสอบแนวต้าน
ครับ
หนึ่งสี่หกศูนย์
ครับผม
แต่ถ้าหลุด หนึ่งพันสี่ร้อย จุดเมื่อไหร่ อันเนี้ยต้องชะลอการลงทุนทันทีครับ
อืม
ครับผม
ครับอ่าได้ครับ
ได้ครับคุณบาสขอบคุณมากนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ